กิจกรรมทัศนศึกษาที่โรงเรียนเป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆตื่นเช้ามาก โดยปกติแล้วถ้าไปโรงเรียนคือจะไม่ขยันและรีบเร่งเหมือนเราไปเที่ยวนะคะ วันนี้น้องนาวินน้องอาคินตื่นแต่เช้าเลยค่ะ เตรียมตัวนะคะไปทัศนศึกษา วันนี้เป็นวันที่พี่ป.2 นะคะ ซึ่งเป็นพี่นาวินต้องไปทัศนศึกษากับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะ จะขี่เป็นรถบัสไปค่ะ แต่ว่าน้องอาคินนะคะ อยากไปกับพี่ค่ะ คุณแม่ก็เลยขออนุญาตให้น้องลาหยุด1วันนะคะ เพื่อตาม ขับรถกลับไปกับคุณแม่เพื่อตามพี่ไป บรรยากาศในรถก็สนุกเฮฮามากค่ะ ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศระหว่างเดินทางไปโรงเรียนนะคะ มาถึงโรงเรียนประมาณ 7:25 ค่ะ เพื่อนๆก็เข้าแถวเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะแจกป้ายคล้องคอให้เด็กๆทุกคนค่ะ และก็จะจัดแบ่งตามกลุ่มนะคะ กลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 ก็คือจะตามห้องเลยค่ะ ถึงเวลาเด็กๆต้องขึ้นรถบัสกันแล้ว วันนี้คุณแม่ก็มารอส่งน้องขึ้นรถบัสที่หน้าโรงเรียนเหมือนเดิมค่ะ ถึงแม้จะขับรถตาม แต่ก็มาส่งพี่นาวินขึ้นรถบัสกับเพื่อนๆนะคะ เด็กๆจะแบ่งกันขึ้นรถบัสก็คือห้องละ1คัน เด็กแต่ละคนก็จะมีสัมภาระกระเป๋าติดตัวคนละ1ใบค่ะ ซึ่งในนั้นก็จะมีพวกน้ำพวกขนมนะคะ ที่เตรียมกันไปไว้กินช่วงพักเที่ยง นี่ไงค่ะ พี่นาวินออกมาแล้ว วิ่งตามเพื่อนๆขึ้นรถไปเลย พี่นาวินพกไป2ใบนะคะ เพราะว่าอีกใบหนึ่งเขาไว้เก็บกระเป๋าตังค์ของเขาสำหรับห้องหนึ่งก็จะขึ้นรถคันแรกตามลำดับเลยค่ะ ห้อง1ห้อง2ห้อง3ห้อง4นะคะ ไปจนถึงห้อง10ค่ะ นี่เลยเด็กๆคือแฮปปี้กันมาก รถคันนี้เลยที่จะพาเด็กๆเราไปเที่ยวกัน เมื่อขึ้นรถกันครบแล้วก็ออกเดินทางกันเลยครับรถคันนี้จะเป็นรถคันแรกซึ่งมีพี่นาวินนั่งอยู่ มีใครเห็นพี่นาวินไหมครับ หน้าขบวนรถทัศนศึกษาของเด็กๆก็จะมีรถตำรวจทางหลวงเป็นรถนำขบวนอยู่ มาที่คุณแม่กับน้องอาคินเราก็เดินทางกันเลยค่ะ เราจะกลับเป็นเส้นกลางเมืองค่ะ เพราะว่ารถบัสเขาจะไปเส้นรอบเมืองนะคะ เราไม่ได้ขี่ตามรถบัสค่ะ ก็คือเราจะออกเส้นกลางเมือง เพื่อนำหน้าพี่นาวินไปก่อนเลย ไปดักรออยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนั่นเองค่ะ เมื่อเห็นรถบัสเลี้ยวเข้ามา เราก็สังเกตเลยว่า เอ๊ะ รถที่พี่นาวินนั่งคันไหนนะ มองดูแล้วมองดูอีก เอ๊ะ ไม่ใช่สักคัน โน่นเลยค่ะ คุณครูจะแบ่งนะคะ เป็นกลุ่ม2กลุ่มค่ะ ซึ่งเด็กๆนะคะ จะมีอยู่2กลุ่ม จะแบ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้2ที่นะคะ โดยที่เรียนรู้จากศูนย์หนึ่งแล้วก็คือจะสลับกันเพื่อมาเรียนรู้อีก1ศูนย์สำหรับพี่นาวินจะไปเรียนอะไร เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยนะ เจอพี่นาวินแล้วค่ะสำหรับกลุ่มที่1นะคะ จะอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ เรื่องการปั้นหม้อแล้วก็เขียนลายหม้อค่ะ เด็กๆก็คือจะเข้ามาเรียนในส่วนของงานปั้น และก็เขียนสีหม้อนะคะ ในระหว่างที่พี่เรียนมีเด็กคนนึงค่ะ มองไปเห็นลิงอยากน้องอยากได้ลิง แม่น้องอยากได้ลิงนี่เลย ซื้อลิงให้เกาะหลังไปแบบนี้เลย
นะคะ
ไป
เราจะเอาเป็นนักเรียนคนนั้นจะเอาเป็นนักเรียน
ไป ไปขึ้นรถมาเนี่ย
มรดกโลกด้วย
แม่น้องไปไม่ได้ น้อง รอไหม ไม่เสียง
มันมีเสียงไหมในกดดูสิ
ไม่มี
โอ้ยเนาะ ลิงห่วง
กดดันมา มันก็มี 2 อย่างแหละครับ ก็คือการเปลี่ยนผู้เล่นเอาตัวใหม่เข้ามาแต่สไตล์ฟุตบอลยังคงเหมือนเดิมถ้า
นะ เออ รอรอรอ รอรอ
เปิดแล้ว
ตัวใหม่มีคุณภาพไม่แตกต่างจากตัวเก่า
เปิดแล้วเปิดแล้วอุ้ยไอ้กินคนเดียวหมดเลยเหรอ
อันนี้ทีมก็เดินต่อไปได้
อืม
แต่ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ที่เอาเข้ามาไม่สามารถตอบ
เอาถุงไปเก็บขยะ
เอาเนี่ย
โจทย์กับแท็กติกที่โค้ชต้องการ
นี่
ก็ต้องเป็นอีก way นึงคือโค้ชเปลี่ยนระบบการเล่น
มีอะไรอีกไหม
ให้เหมาะกับความสามารถ
โอ้ยดูบ้าน
โอ้นี่ไงเอา
ของผู้เล่น
คุณตา
ซึ่งอันนี้ก็เป็นงานยากที่เราชอบเรียกกันว่าลองทีม
นี่เอาเห็นไหม
ดูบ้านคุณตาสวยจังเลย
และสุดท้ายส่วนใหญ่มันก็ไปไม่ค่อยได้ เพราะว่าคุณภาพนักเตะบ้าน
เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จคุณครูก็อนุญาตให้ออกมาซื้อของได้
2/6มีใครเสร็จแล้วมาตั้งแถวมาหาคุณครูเร็ว
เอาโอ้ไหมันเก็บไหพี่เก็บไว้ไหนเนี่ย
ตอนนี้แต่ละห้องเก็บข้าวของสวัสดี
โอ้นั่นไงอยู่ตรงนี้
นะคะอีก5 นาที
โอ้ยคุณครูบอกว่าอย่าซื้อดาบขึ้นรถมันจะไปฟันกันทั้งรถเบิ้งเด็กน้อยมีแต่ดาบ
ตอนนี้ 2/6 มารวมก่อน แต่ละห้องเรียกลูกนะคะ นักเรียนคะสีที่อยู่ในถ้วยนักเรียนไม่ต้องถือมาเดี๋ยวคุณยายจะเก็บเองเดี๋ยวยกมาแล้วจะหก
เวลา นาวินจะไปซื้อของหรือเปล่า
จากกิจกรรมวาดลายไห ตัวนี้จะเป็นฝีมือพี่นาวินค่ะ วาดลายไหออกมาแล้วนะคะ ใกล้เคียงกับของจริงหรือเปล่าคะ ช่วยแม่ๆดูหน่อย
พี่มินซื้ออะไร ซื้ออะไร
เออ โซนอันนี้เป็นโซนของเล่น
เลือกตั้งนานครับแต่ว่ายังไม่มีอะไรถูกใจก็เลยเก็บตังค์ใส่กระเป๋าเก็บไว้ลูก ไหนกระเป๋าพี่มีตังค์กี่บาท
แม่
เก็บดีๆนะ
ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เสร็จจากกิจกรรมฐานแรกฐานเขียนลายไหแล้ว เด็กๆก็เดินมาต่อกันที่ฐานที่2ค่ะ จะเป็นกิจกรรมในโซนพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงค่ะ ระยะทางก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 เมตรนะคะ เด็กๆก็เดินต่อแถวกันมา แวะด้านหน้าเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็ภาพที่ระลึกสักหนึ่งภาพค่ะ แม่ก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ บริเวณลานด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ค่ะสำหรับโซนนี้นะคะ คุณแม่ก็ขออนุญาตคุณครูให้พี่นาวินพาน้องเข้าไป ร่วมกิจกรรมกับพี่ด้วยนะคะ เป็นการเข้าชมพิพิธภัณฑ์ด้านในค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่นั่งรอด้านล่าง เด็กๆเริ่มทยอยกันออกมาจากด้านในพิพิธภัณฑ์กันแล้วนะคะ วันนี้พี่นาวินก็เอาภาพมาอวดคุณแม่ว่าไปถ่ายอะไรมาบ้าง มาเข้าสู่ช่วงพักทานอาหารเที่ยงกันค่ะ คุณครูจะมีข้าวเที่ยงมาแจกเด็กๆทุกคนนะคะ น้องอาคินก็ไปร่วมวงกินข้าวกับพี่ด้วยค่ะ หลังจากทานข้าวเสร็จเด็กๆก็เล่นพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ ก่อนที่จะขึ้นรถกลับโรงเรียนกัน
ไหนพี่เวียน
เรียนได้อะไร
กินได้อะไร เอาได้ดาบได้ดาบครับ โอ้โห กลับแล้วนะครับ อันนี้น้องไอคินได้อะไร น้องไอคินได้ขวานครับ ขวาน
หวานดี
ดูเพื่อนกำลังจะเข้าแถวลูก
อันนี้คือเพื่อนก็กำลังเข้าแถวกลับ
เอ้า
แต่ว่า
ยังไม่ได้ bye bye เพื่อนเลย
โอ้แต่ว่านาวินกลับก่อนนะครับ เพราะว่าพ่อกับแม่รับมารับ ก็จะกลับก่อนเพื่อน ขี่รถกลับเอย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย